สวัสดีครับมะละกอนั้นถือได้ว่าเป็นผลไม้ยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในการรับประทานของคนไทย โดยเฉพาะมะละกอสุก แต่คุณทราบไหมครับว่าถ้าหากคุณรับประทานมะละกอสุกเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง บอกได้เลยครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอน ไปรู้จักกันครับ เมื่อคุณรับประทานมะละกอสุกเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น สอง มีประโยชน์มากครับในการช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง สาม มีส่วนช่วยทางอ้อมในการช่วยขับถ่ายและการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารเหมาะมากครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ สี่ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดอาการเหงือกอักเสบและอาการเลือดออกตามไรฟันครับ ห้า ช่วยบรรเทาอาการกระหายน้ำได้มากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณรับประทานมะละกอในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกกระหายน้ำ คุณจะได้รับเกลือแร่วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นในการช่วยดูแลสุขภาพในช่วงนั้นๆอย่างเพียงพอครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงข้อมูลปลีกย่อยเท่านั้นนะครับในการดูแลสุขภาพกับมะละกอ ถ้าหากคุณสนใจอย่าลืมเข้ามาแวะชมเพิ่มเติมกับวิดีโอคลิปของเราสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ